ท่านผู้ฟังครับไปติดตาม เรื่องของ ราคาพืชผลทางการเกษตรจากท่านพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์พาณิชย์บอกข่าวครับสวัสดีท่านสุพลครับ
สวัสดีครับคุณชัยยงสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับสองสายสองกล่องข้อความนะมาสองที่ปรากฏว่า วังชมพูอุ่นขึ้นพุเตยนี่ ทางด้านคลองกระจังที่ศรีเทพบอกว่าอากาศเย็นลงที่บ้านของท่าน พาณิชย์จังหวัดเช้านี้เป็นยังไงบ้าง
ผมว่าเช้านี้ บ้านซึ่งก็อยู่ใกล้กับทางสวทนี่นะครับผมว่าวันนี้เย็นกว่าเมื่อวานนะครับ
ครับ อ๋อครับผมวันนี้เย็นกว่านะ
ครับผมวันนี้แต่เย็นกว่าเมื่อวานเล็กน้อยนะครับ
ครับครับอ่ะเรื่องของราคาพืชผลทางการเกษตรครับ
ครับก่อนอื่นช่วงนี้ถ้าเราชมข่าวในหลายๆช่องทางนะครับเราก็จะเห็นว่าไทยก็เจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องฝุ่นควันแล้วก็ละอองนะครับในเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับซึ่งความจริง พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับถ้าในกรุงเทพขณะนี้ซึ่งเกิดปัญหาหนักมากนะก็จะเป็นเรื่องของควันจากรถนะครับ ถึงขนาดมีมาตรการห้ามเข้าบางโซนถ้ารถที่ไม่ได้เปลี่ยนไส้กรองกรองน้ำมันเครื่องอะไรนี่นะครับ แต่ว่าหลายจังหวัดอย่างภาคเหนือที่เชียงใหม่ก็เยอะอยู่นะครับพิษณุโลกก็ เกินค่อนข้างเยอะนะครับส่วนต่างจังหวัดมักจะเป็นเรื่องการ เผา พืชผลทางการเกษตรนะครับ แต่ของเพชรบูรณ์เองเมื่อวานนี้ก็มีการ ประชุมคณะอนุกรรมการอ้อยและน้ำตาลนะครับที่ศรีเทพนะครับก็ไปประชุมทั้งสองโรงรวมทั้งสมาชิกชาวไร่อ้อย ติดตามสถานการณ์เพราะว่าการเผาอ้อยนี่นะครับปรากฏว่าอ้อยเผาไฟของเพชรบูรณ์ที่เข้าโรงงานเนี่ยยังไม่เกิน เปอร์เซ็นต์ที่กำหนดไว้นะครับเขากำหนดเปอร์เซ็นต์ในการซื้อได้ก็
อ๋อ
ไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวันของเพชรบูรณ์เราก็ประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ต่อวันนะครับเพราะว่าบางพื้นที่ พื้นที่ลาดชันไม่สามารถใช้เครื่องจักรเข้าไปตัดได้แต่ของเราก็มีการใช้เครื่องจักรค่อนข้างเยอะก็ทำให้ปริมาณ
อืม
อ้อยเผาไฟเนี่ยก็ไม่ไม่มากเท่ากับบางพื้นที่นะครับ
ครับ
สำหรับในส่วนของ ราคาสินค้าเกษตรนะครับช่วงนี้ข้าวนาปีออกสู่ตลาดหมดแล้วนะครับนาปรังปีนี้น้ำน้อยคงไม่มีการปลูกหรือถ้าปลูกก็คงน้อยมากนะครับ ในส่วนของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ฤดูฝนออกสู่ตลาดหมดแล้วนะครับ ช่วงนี้กำลังปลูกข้าวโพดฤดูแล้งกันอยู่ระหว่างการเจริญเติบโต ในส่วนของมันสำปะหลังนะครับมันสำปะหลังก็ช่วงนี้พี่น้องเกษตรกร ขุดมันออกจำหน่ายเรื่อยๆนะครับ หัวมันสดคละ ราคาหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ ถึงหนึ่งบาทหกสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ เปอร์เซ็นต์แป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาหนึ่งบาทแปดสิบสตางค์ถึงสองบาทต่อกิโลกรัมนะครับ ในส่วนของราคาผัก ตลาดกลางผักสันติสุขสี่แยกพ่อขุนอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ผักชี สามสิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับลงมาจากเมื่อวานห้าบาท นะครับก็ในส่วนของผักชีลาว ผักชีลาวก็สามสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับผักชีลาวคล้ายๆขยับขึ้นห้าบาทนะครับ ในส่วนของพริกฮอตแดง ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมขยับขึ้นมาจากเมื่อวานห้าบาท พริกฮอตเขียวสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมขึ้นมาห้าบาทเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของถั่วฝักยาวนะครับก็สิบแปดถึงยี่สิบสองบาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำ หกบาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำดอกสิบสี่บาทต่อกิโลกรัม ลุยแปดบาทต่อกิโลกรัมนะครับมะเขือเปราะแปดบาทต่อกิโลกรัม ในส่วนของแตงกวายี่สิบหกบาทต่อกิโลกรัมขยับขึ้นมาจากเมื่อวานสองบาทนะครับแตงกวา ราคาสุกรนะครับหมูเป็นหน้าฟาร์มก็ยังคงเจ็ดสิบแปดบาทต่อกิโลกรัม หมูชำแหละก็เนื้อแดงหนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม สามชั้นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัม เนื้อสันหนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับอันนี้ยืนราคามาหลายสัปดาห์แล้ว
อืม
ในส่วนของราคาไข่ไก่นะครับ เบอร์ศูนย์ห้าบาทถึงห้าบาทสิบสตางค์ต่อฟอง เบอร์หนึ่ง สี่บาทเจ็ดสิบถึงสี่บาทแปดสิบสตางค์ต่อฟอง เบอร์สอง สี่บาทห้าสิบถึงสี่บาทหกสิบสตางค์ต่อฟองแล้วก็เบอร์สาม สี่บาทสามสิบถึงสี่บาทสี่สิบสตางค์ต่อฟองก็เป็นราคาสินค้าเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้ครับ
พอมีราคา ฝักมะขามหวานบ้างไหมท่าน พาณิชย์ครับ
ราคามะขามฝักนะครับไอ้ตัวนี้ยังไม่ได้ดูราคาไว้นะครับเมื่อวานแต่ความจริงราคามีนะครับแต่ว่าเมื่อวานไม่ได้ดูไว้
อ่า อ่า โดยโดยภาพรวมเนี่ยเอ่อเมื่อวานนี้ท่านอาจารย์เทพเพียมลังประธานสภาเกษตรกรบอกว่าราคาโดยรวมภาพรวมเนี่ยราคาสูงกว่าปีที่ผ่านมาท่านพาณิชย์ ได้รับข้อมูลตรงกันใช่ไหมครับ
ครับผมตรงกันครับคือคืออย่างนี้ครับปีนี้มะขามหวานของเราเนี่ยน่าจะน้อยเนื่องจากช่วง ออกดอกเลยกระทบแล้ง ดอกก็ร่วงเยอะทำให้ฝักมะขามน้อยก็อีกตัวหนึ่งเป็นที่ตัวสังเกตนะครับก็คือมีต่างประเทศที่สั่งมะขามหวานของเพชรบูรณ์ไปจำหน่ายใน ในประเทศของเขานะครับก็
อ่า
สั่งจำนวนมากแต่เรามีของส่งให้ ไม่ครบนะครับอย่างเช่นสั่งห้าตู้คอนเทนเนอร์เราอาจจะมีแค่สองตู้หรือสามตู้อะไรทำนองนี้นะครับปีนี้มะขามน้อยนะครับ
อืม ปีนี้มะขามน้อยนะครับ ก็ราคาขยับสูงขึ้น
ครับผมครับใช่ครับ
ครับครับขอบคุณท่านพาณิชย์จังหวัดครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ